ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 16 เรื่องพายุดีเปรสชันเจิมปากา โดยเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ 23 กรกฎาคม 2564 พายุดีเปรสชันเจิมปากา บริเวณประเทศจีนทางตอนใต้ มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม ไปทางด้านตะวันออกค่อนทางเหนือประมาณ 150 กิโลเมตร หรือละติจูด 21.2 องศาเหนือ ลองจิจูด 107.3 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศใต้ค่อนตะวันตก ด้วยความเร็ว 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยคาดว่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ โดยพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย แต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไป จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาประกาศแจ้งเตือน ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ประกาศ ณ วันที่ 23 กรกฎาคม 2564 เวลา 5 นาฬิกา ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ